ได้ เซตนี้เป็นของเราอะไรก็เป็นไปได้จริงๆนะครับ onuma เสิร์ฟครับ ดูพลังการเสิร์ฟ ตีลูกนี้ออกครับเป็นคะแนนของไทยครับ
อ้าว คือต้องพยายามเสิร์ฟให้เขา
นุสราเซตไปหัวเสาอีกด้านหนึ่งตบติด แต่ว่าลูกนี้เป็นคะแนนของไทยครับ ในการแข่งขัน3เซต ตอนช่วงต้นเซต เรามีช่วงนำเขาด้วย
ครับ
แต่เรามักจะมาแผ่วกลางได้เหรียญอยู่ดี
ครับ
เราชนะญี่ปุ่นมาแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ยังมีโอกาสอีกเยอะครับ กีฬาเป็นวันๆครับขึ้นตีลูกนี้ลงครับทำได้ดีมากครับ
แพ้ในแมตช์นี้ก็ยังไม่เป็นไรครับยังต้องตามกันต่อครับ ยังต้องได้ชมได้เชียร์กันอีกแน่นอนครับ
match point ครับ ลีเดียยง นุสราเซตบอล2บอล3มาจากแดนหลังอ้าว touch ออกครับ ยังเป็น match point อยู่นะครับเหลือ4 match point ที่ไทยต้องเซฟ
ไทยนั้นไม่ใช่น้อยเลยครับที่เข้าไปชมเข้าไปเชียร์อยู่ขณะนี้6 เท่ากันครับ บอลเร็วของเขา
ตีบอลเร็วแรงรองได้ครับเอาละครับแต่คนเซตเป็นปลื้มจิตให้บอลหลังหยอดลูกนี้ไม่ข้ามครับยังรองไว้ได้ปิยนุช นุสราเซตหัวเสาตบลูกนี้ฉลับแล้วก็เป็นคะแนนของไทยอีกครั้งหนึ่งครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ นี่คือโอกาส สำคัญที่เราจะได้เหรียญของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในเอเชีย
เอาบอลไปให้ ฮันซองยินในด้านซ้ายเข้าไว้ครับ
เกาหลีเสิร์ฟครับ lee hyohee โอ้เซตยากเหมือนกันโอ้โหแต่ว่าเซตดีจริงๆครับเซตดีจริงๆ และการตบของ onuma sittirak รับประกันคุณภาพอยู่แล้วครับ โดนพื้นแล้วนะครับ11-17
บอลแรกไปดีนะครับต้องแก้ไขข้ามมาครับ
เล่น under มาข้ามมาเฉยๆครับเอาละครับเข้ามือนุสราแบบนี้รอดยากครับนี่แหละครับคือถ้าเข้ามือนุสราจะนะครับonuma ใช้พลังของเธอได้เต็มเปี่ยมครับ
นี่ครับเราต้องพยายามหา จังหวะแบบนี้โอกาสแบบนี้ครับยากนะครับ
onuma ตบ 22 สำเร็จ8โอ้แรงไปครับ
ออกแล้วครับ
เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยคือรอยยิ้มนะครับแชมป์โลกด้วยนะครับ มาแล้วครับ จอมตบหนัก onuma sittirak
ออกไปครับเสิร์ฟ ต้นเซตครับเรือพละกำลังนั้นยังดีอยู่ครับ มือให้เลยครับ
ยังโฮจินครับคนที่ทำคะแนนเมื่อสักครู่นี้มาเสิร์ฟให้กับเกาหลีใต้ สูง 180 เซนติเมตร เป็นคนกระโดดสูงมากนะครับ
วันตั้งมาสุดเซตแล้ว onuma
ยังข้ามไม่ได้ครับโอกาสของเกาหลีครับแล้วก็ติด มีโอกาสครับไทยขึ้นตีลูกนี้โอ้โหโดนไม่ดีครับ
โอ้โห
onuma sittirak นิดเดียวครับ
เหมือนกับพยายามที่จะตบคอร์สสั้นๆไปนะครับ นี่ครับ